เอาเปลาเอาเปลาเอาเปลาไปคุยตอนนี้เอาเปล่าเปลาเอาไหมไม่ถามเอาไหมเอาไหมเอาไหมไปเปล่า้องรอคุหรอกเอาไหมโอ้โหพวกพี่อยากกิ๊กิิวเดียวถามเอาไปนี่ออยากกิ๊กิวดียวเอาเปล่ากิววิวย่างเดียวเเออน้นม่บอกว่ามึงจะเล่นไม่ใช่หรอเดินมาหาลุงในทาไนใตสุดที่ไหนไ มาเลยเนี่ยมึงไปไหนนะเก่เก่นกิ๊กมาแล้วมึงไอ้เหี้ยเฮเล่นเว่ยคุเล่นเว่ยเล่นจุ๋วเล่นเ้เลเล่นมาเี อึมมงสึ่นศพเลยร์บมากัดีโห่โง่ไปไหนเไวยหนี้อะฟังกีตดยมีเ้นกลงไปเี่ยเป็นเนี่ยอะตรถทํางเี่ยอะเ่กางโง่โง่มารถเสือโง่ปากโงควายเอาเป็นแบบนี้เอ้ยมันอยู่แท่งันอยู่แท่งมันอยู่แ่งมันอ่แ่งกโดนเลยสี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 สงสี่นสีสีสีสสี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 ี

ว่ดาโดงทำมาบอย่างสนุกมึงอยากกระตุกมาดนแซมอยากทะลึ่มันตัวสตีนจะสตีนเอ็นช้มึงโดนกูเตะกระเด้งกระดอนนี่ว่าเป็นบเป็นบาส์สแต่ดมันคงกวไปช่วไปเต็มกาบแต่คุณลไม่ดอย่ตึงปากพาไม่คาหุ่้าหนูจะปากช้ำแล้วยังไม่ว่ามึงย่ดีกว่ามั้งฉันก็าเรามู้ไม่รู้ว่าตายชันมึงทำมาหลายปีกูฟังีกทีมันก็ด้กาอย่างนั้อย่างนั้นแล้วมึงเลวจะไม่ได้เือมึงอยากจะบากมา